สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมอยู่กับ บ่าวตั้มคือเก่าครับมื้อนี้นะครับก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีๆครับผมนะครับ มื้อนี้อยู่คอกควายของพ่อเหมือนนะครับ ผมบ้านดอนข่า ตำบลเชียงวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมนะครับพ่อเพิ่นว่ามีนะครับ แม่พันธุ์นะครับอยู่สองโตวนะครับมาเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้รับชม นะครับโดยจะไปสอบถามนะครับว่าพ่อจะเปิดราคาอะไรปานใดนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับมีสองตัวเนาะเนาะ
เออ
ครับอ่ะเอาตัวแรกครับผมแนะนำกับพี่น้องนะเป็นยังไงครับความสูง
ความสูงร้อยสามสิบสี่บวกนี่ละ
เอียงยังไงเนาะ ร้อยสามสิบสี่บวกครับผม นะครับเสื้อไซส์เป็นไงพ่อมีพ่อมีเสื้อไซส์บ่กล้วยพนาไปนี่
เดี๋ยว ก็มีเสียสายมันบ้านเฮานี่ละ
ไซส์บ้านๆเนาะครับเนาะ ผมสูงกับร้อยสามสิบสี่บวกครับพี่น้อง แข้งขาเป็นไงครับคุณพ่อ
ขาดีหมดเล็บเล็บดียังดีอยู่
อืมเล็บดีแข้งขาดีเนาะ ไม่มีตำหนินะครับตำหนิสำคัญอย่างมีบ่ครับ
บ่บ่บ่มี
บ่มีตำหนิสำคัญนะครับ หางเลยคอนะครับ ผม ถ่ายง่ายดีนะครับ แข้งขาดี นะครับ สถานะเป็นไงครับพ่อตัวนี้ท้อง
ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างครับผม
หมดลูกก็ยังดีหมดตัวอย่างหมอตัวเรียบร้อยแล้วรอ
เช็คแล้วเนาะเช็คหมอเช็คแล้วเนาะ
รอทับรอทับ
รอทับอย่างเดียว นะครับเป็นตัวแข้งขาดี สูงร้อยสามสิบสี่บวกนะครับผมนี่นะครับนมสีต่อครบป่ะครับพ่อ
น้ำสีเต้า
ครบเนาะ
ครบครบสีเต้าวะนี่
ประกันนมเด้อ
เออ
เอานะครับนมสีเต้าครบครับพี่น้องนะครับแค่หลอกแค่หลังนะครับขนสวยอยู่นะครับนี่ สวยเลยนะครับท้ายก็ ม่วนอยู่นะครับผม
ถ่ายไง
ถ่ายไงแข้งขาไง เป็นไข่ คนหางไงอยู่
ได้อะอยู่ดี
นมสีเต้าเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำ
ตาเตี้ยมนะครับเขาเปิดดีเท่าเนาะ เขางามเลยแต่ลูกจากตัวแล้วครับว่านี่
ลูกหนึ่ง
ลูกซองว่างนี่บ่
ลูกสองท้องว่างนี่แหละ
ลูกสองทองว่างเนาะ ลูกขาวอย่างงี้ นะครับเล็บแข้งเล็บขานะครับ เอาตัวแรกนี่อีพ่อที่ว่างไปแล้วนะครับราคา
เปิดไว้เจ็ดสิบสองราคาต่อรอง
เปิดไว้เจ็ด เจ็ดสิบสองราคาต่อรองได้
ครับต่อรองได้
นะครับผม ต่อรองได้ต่อได้เบิดเมื่อกันโทรมา
เออได้หมดมือ
<laughs> นะครับ
ต่อจนได้กันพุละ
เอาพี่น้องก็ลองเบิ่งครับเปิดนะครับแม่พันธุ์ตัวแรกไปนะครับ ประเมินเปิดไปอยู่เจ็ดสิบสองนะครับผมก็ ลองมากัดลองพูดคุยนะครับโทรสอบถามเบิ่งนะครับประเมินข้อเบอร์นะครับพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
แปดสี่หก
ครับผม
แปดสามห้าสี่
แปดสามห้าสี่เนาะประเมินนะครับบ้านดอนข่า
เออ
นะครับ โอ้ยครับสวยสวยอยู่นี่ หน้าตาสวยนะครับ ตำหนิบ่มีนะครับผม มันนี้มีตัวพ่อมาเปิดเลย
มีสอง
อ่าเอาตัวที่สองเลยที่สองครับอ่า
เออ
บอกความสูงนะครับพ่อความสูงไรไปไหนครับ
สูงร้อยสามสิบสี่บวกคือกัน
สามสิบสี่บวกนะครับเนาะ เสื้อไซส์ลอกอมันเป็นไงพ่อ
สายเพชรอุดรนะ
สายเพชรอุดรนะครับเนาะได้ลูกมาจากตัวแล้วครับพ่อตัวนี้
ไอ้ลูกมันตัวหนึ่ง
ตัวสองในห้องบ่
ตัวสองท้องว่างคือกันนะ
ท้องวางให้กัน
เออรอทับเพิ่น
รอทับให้กันขึ้นจะรอไปนี่
บ่ได้ขึ้น
ยังไม่ได้ขึ้นมันบ่ครับครับ แข้งขาดีแล้วพ่อเนาะ
แข้งขาดีเล็บดี
เรียบดี ตำนี้เอียงอยู่บ่ครับ
บ่บ่บ่มีตัวนี้
ประกันตำนี้ทุกอย่างให้เขาเนาะ
ประกันทุกอย่างเลยจ้ะ
ครับโอ้เออเผานะครับไงครับนี่ ก็อ่องหนึ่งเซนนะครับผม ตื่นมันจะหน่อยนะครับตาเตรียมมี นะครับตาคาบแก้วบ่เคยเอาเอิ้นนี่
เออ
นะครับ
แต้ม
แข้งขาดี
เล็บดีพร้อม
เรียบดีนะครับ โอ้ขวัญนี่นะครับ งามๆเลยเออไอ้เขานะครับเขาสวยๆเลยครับพอกดคนข้างในนะครับ ครับผมอ่ะนะครับให้พี่น้องเบิ้งขอบเบิ้งเขากัน นะครับ หัวแรกนะครับ ครับ
โอ้ฟอดล่ำไปแล้ว
หูฟอนล่ำนะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งหูล่ำก่อน มันจะตื่นผมเนี่ยนะครับ ตื่นใหม่นะ แข้งขาดี นะครับ ตื่นตัวดีด้วยเนาะ
ต้นโตดี
ตัวดี นะครับ ประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับผม ไก่ไก่กระทรงก่อนพอเนาะคุยราคากันเบิ่งเนาะ
กัด ใกล้ไก่กระส่งคุยราคากันได้กระส่ง
โอ้ข้างข้างมักตะขาขาเป็นใหญ่ดีเนาะ หางกันเลื่อยคอครับเป็นพุ่มนะครับ คนหอกคนหางนะครับ นะครับ ร้อยร้อยสามสี่นะครับ สามหาไปครับประมาณนี้นะครับประกันมาร้อยสามสี่วะเนาะ
ครับประกันร้อยสามสิบสี่
ก้อยบอผิดพลาดนะครับ เอาวันนี้แม่พันธุ์ตัวที่สองอีพ่อที่ ว่าอะไรนะครับผม
เปิดไว้แปดสิบ
เปิดไว้แปดสิบ
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับผม ตัวอะไรวะพ่อนี่
ได้หลายอยู่นั่นละขันบ่ขาด <laughs> เออ
<laughs> หลายเยอะหลายเนาะ ครับผม เอานะครับตัวที่สองครับพอเมื่อเพิ่นเปิดไว้ แปดสิบนะครับเป็นพี่ดอก
อันนี้สายเพชรอุดรตัวนี้
ครับสายเพชรอุดรนะครับท้องว่างนะครับผมรอขึ้นอีกรอบนี้ก็ใส่พอเงี้ยได้เลยนะครับผู้ใดสนอกสนใจกะโทรหาพอเหมือนได้เลยนะครับเบอร์โทรเตะคลิปด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมไปได้เบิ่งคลิปอยู่กับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องนะครับอย่าเจ็บอย่าจน นะครับผมพอกันคลิปหน้าผมกับพ่อเหมือนมื้อนี้ลาแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ